จะเป็นยังไงถ้าเราจับ Squid Game มาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dress to Impress อีกครั้ง มีน้องๆหลายคนเรียกร้องมานะคะ นับแล้วก็ หนึ่ง สองอ่ะหนึ่งถ้วนนะ <laughs> อยากให้กลับมาเล่น Dress to Impress นะคะ ได้เลยค่ะ ซึ่งในธีมของ Hot Mess นะคะ ใช่ไหมอ่านอย่างนี้หรือเปล่า มันแปลว่ายุ่งเหยิงแบบ Hot แบบว่าเร่าร้อนแต่ยุ่งเหยิง ดังนั้นเราจะแต่งเป็น red line doll เองนะคะนี่ คือปกติแล้วเจ้าตุ๊กตาโกโกวาเนี่ยเขาจะผมสั้นเนาะเขาจะมัดแกะสองข้าง ซึ่งด้วยความยุ่งเหยิงของเราเราก็เลยเอาแบบ ponytail แบบนี้เลยค่ะสองข้างแบบนี้เขาเรียก ponytail หรือเปล่า เออ เราก็เอาเป็นผมแบบยุ่งเหยิงแบบนี้ไปเลยเออก็เพิ่มความยุ่งเหยิงให้กับตุ๊กตาโกโกวาของเรานะคะ ส่วนหน้าตาเนี่ยจำได้ว่าเขามีหน้าแบบนี้นี่ โอ้โห เป็นตุ๊กตาที่แบบเออตุ๊กตากระเบื้องที่แอบแตกนิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ ก็เป็นแบบว่าเออยุ่งเหยิงอะทุกคนปกติตุ๊กตามันก็จะเรียบๆใช่ปะแต่ด้วยความที่โกโกวามาในธีม Hot Mess อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบมีความยุ่งเหยิงนิดนึงปะแก ไหนขอดูซิมีเดรสตัวไหนที่แบบว่าดูยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงแบบอุ๊ย ตัวนี้ก็น่าจะได้นะคะอุ๊ยสวยสวยสวยเลิศเลิศเป็นโกโกวาแบบอ่าติดแกรม <laughs> เป็นเวอร์ชันติดแกรมไม่ใช่เด็กนักเรียนอนุบาลนะคะ เป็นแบบว่าโกโกวามหาลัย <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค เสื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเหมือนใส่เอี๊ยมอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็จะคงคอนเซปต์เสื้อด้านในเป็นสีเหลือง ส่วนเอี๊ยมด้านนอกที่เป็นเอี๊ยมกระโปรงเนี่ย ก็จะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ไหนดูซิว่าส้มประมาณไหนดี เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไร อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วเว้ย นี่มันแดงไปป้า แต่มันดูส้ม เอ๊ะ หรือมันแดง มันน่าจะแดงนะคะ โอเค เปลี่ยนเป็นส้มสักหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนก๊อปสีนี้ไปเลยก๊อปสีนี้ไปเลยแล้วก็วางให้หมดไปเลยเอ้ย น่ารักเห็นบ้านเริ่มดูมีความแบบโกโกวาขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็นี่ เปลี่ยนเป็นสีส้มไปเลยจ้า ส่วนอันนี้นี่มันเป็นตรงไหนเนี่ย อ๋อ เป็นตรงนี้ ตรงนี้เราจะเอาเป็นสีแดงกำๆให้ดูเหมือนแบบว่า เฮ้ย เป็นเลือดไหลย้อยออกมาอะไรแบบเนี้ยทุกคน เออ ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาเป็นสีส้มให้หมดไปเลยนะคะ เออ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เหมือน อ่า ไม่ใช่เลือดไหลย้อย ตอนนี้เหมือนน้ำหมากไหลย้อย <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาถุงเท้า ซึ่งเอาจริงๆปะ คือพี่หวีเนี่ยห่างหายจากเกม Dress to Impress ไปแบบ โอ้โห วางมือไปนานมากเลย คือพอเกมดังปุ๊บเป็นไงคะ เลิกเล่น <laughs> โรคจิต เป็นคนโรคจิตประมาณหนึ่งนะคะ โอเค นี่ไงถุงเท้าเจอแล้ว โอเค แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นข้อแบบว่า เอ่อ ปานกลางประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวสูงมันจะสูงไป แล้วก็ปรับเป็นสีขาวนะฮะ ทั้งสองรายเลยก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปรองเท้า เอ๊ อยากได้รองเท้าแบบเหมือนรองเท้านักเรียนนะแกนี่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 อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่โอ้โหเลิศ เลิศเลิศเชิดสแมนแตนนี่แล้วคือมันแบบ ยังยุ่งเหยิงไม่พอปะแก มันยังยุ่งเหยิงไม่ค่อยเยอะอะโอเคเราใส่โบด้วยดีกว่านี่ติดโบสองข้างไปเลยค่ะติดไปเลยค่ะสองข้างแบบนี้เออก็ติดแกมไปเลยสิคะเราอยากปรับให้มันเป็นแบบแมทนี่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 โอ้นี่ไงเจอแล้วอุ้ยตายแล้วคุณเธอยุ่งเหยิงไม่ต่างกันเลยนะคะคนเมื่อกี้เออต่อไปเราจะเติมอะไรดีอะทุกคนให้ความแบบยุ่งเหยิงอุ้ยไอติมดีไหมไอติมกับไม้แบดดีเอาทำไมถือข้างเดียวกันแบบนั้นล่ะคะทำไมถือข้างเดียวกันแบบนั้นเอาออกกันละกันนี่ถือแค่ไอติมก็พออุ้ยมากินไอติมกับโกโกวาไหมคะ <laughs> อะไรวะอะไรกันครับเนี่ย และนี่คือเวทีการประกวด Dress to Impress ใน Roblox กับธีมยุ่งเหยิงแต่ว่าเราร้อนโอ้โหอันนี้คือแบบไม่ยุ่งเท่าไหร่ให้สองก็แล้วกันเดี๋ยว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 หรือว่าความที่มัน hot mess hot mess อะไรสักอย่างนี้คือแบบเรียบแต่ว่ายุ่งเหรอหรือว่ายังไงยุ่งจนไม่มีเวลาแต่งตัวยังไงให้สามไปก่อนเฮ้ยนี่ไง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 ดิฉันไม่ได้เข้าใจผิดค่ะมันต้องยุ่งเหยิงแบบนี้ถูกปะโอ้โหเลิศเลิศอันนี้ปังอันนี้เลิศอันนี้สวยอันนี้สุดสุดปังให้อ่ะให้ห้าไปเลยก็แล้วกันค่ะเนี่ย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 เห็นปะมันก็ต้องยุ่งเหยิงแบบนี้แต่แบบเร่าร้อนนะคะอืมแต่อันนี้ไม่ค่อยเร่าร้อนเท่าไหร่ให้สักอ่ำอ่ำสามก็แล้วกัน
ลีดลอยโกโกวาโกชื่อฉันสวยที่สุด
<laughs> ขอคะแนนให้โกโกวาด้วยนะคะน้องๆให้กี่ดาวอย่าลืมคอมเมนต์นะอ่ะอะเดะอ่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 ะ อ่ะเออเออเออโอเคดูทรงแล้วน่าจะแต่งไม่ทันนะคะและผู้ชนะในธีมการประกวดนี้นั่นก็คือโอเคไม่มีเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะซื้อธีมบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจความแบบเร่าร้อนของเราใน Squid Game ไงเออเดี๋ยวครั้งหน้าเราซื้อธีม Squid Game เหรอดีเน่ก็ทำการซื้อธีมไปเลยสิคะโอ้ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยสิคะโอ้โห เกมนี้นี่มันโหดร้ายมาค่ะในธีม Squid Game ดูสิว่าชาวชาว Roblox เนี่ยเขาจะแต่ง Squid Game ออกมาเป็นแบบไหนซึ่งพี่หวีคิดไว้แล้วว่าพี่หวีจะแต่งเป็นสองสองสองอ๋อ ตัวละครที่เป็นแบบคนท้องอ่ะทุกคนเออเราจะมาแต่งกันนะคะท้าทายสักหน่อยท้าทายสักหน่อยอ่ะจะเลือกทรงผมแบบนี้เขาจะผมแบบสั้นๆปะบ่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วก็จะมีหน้ามาน่ะทุกคนทรงไหนมันมีหน้ามาบ้างคือแบบตอนเนี้ยเหมือนแบบ เหมือนผู้เล่นใหม่มากผู้เล่นฝึกหัดมากคือแบบ เออไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนเลยโอเคปรับเป็นสีดำให้หมดนะคะสีผมก็แบบสีดำไปเลยอุ๊ยได้อยู่นะน่ารักอยู่น่ารักอยู่ได้อยู่โอเคต่อไปหน้าตานะคะหน้าตาเขาจะแบบออกแนวน่ารักอื้อหือใช่ใช่เลยอันนี้เลยนะคะออกแนวน่ารักเว้ยเดี๋ยวนะทำไมสีผมดิฉันมันมันแบบเป็นแบบนั้นอะโอเคเดี๋ยวขอแก้ก่อนนะคะสีผมนี่ไงโอเคต้องปรับเป็นสีดำให้หมดแบบนี้เลยนะคะต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำให้มันเหมือนแบบเออกำลังตั้งท้องอยู่เราถือเป็นอะไรดีนี่ อันนี้แหละท้องโตค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบเออในในซีรีส์เขาก็แบบเหมือนใกล้คลอดแล้วใช่ปะเรามาถือฟักทองไว้ข้างหน้าเออให้มันเหมือนแบบว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่อะไรแบบนี้นะคะได้อยู่ได้อยู่ต่อไปเสื้อฮูดไหนอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง อุ๊ยอันนี้ได้นะอันนี้รสอันนี้ปังโอเคเราต้องปรับสีเป็นสีเขียวมันมันเขียวฟ้าฟ้าทุกคนเออมันจะเขียวประมาณแบบเฮ้ยเอ้ยได้ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสีนี้เลยใช่ นี่แหละเข้มประมาณนี้ โดนใจวัยรุ่นโดนใจวัยโจโดนใจวัยโกโก้ <laughs> สุดๆเออแล้วเราก็เปลี่ยนฟักทองให้เป็นสีไปเลยค่ะให้เหมือนแบบว่าเขาเป็นเอ่อท้องของเราที่แบบเป็นลูกของเราในท้องเราอะไรแบบนี้นะฮะนี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะคือถ้ามองในความแบบเออมองข้าม รูปฟักทองไปหน่อย <laughs> มันก็จะดูเป็นท้องจริงๆเออเราก็ต้องแบบมีจินตนาการนิดนึงนะคะเด็กเราต้องจินตนาการนำความรู้ไม่ใช่ <laughs> โอเคกางเกงก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเลิศๆปังๆซึ่งหลายๆคนแต่งโกโกวาก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละแต่ง Squid Game อ่ะเนาะเป็นผู้เล่นน่ะก็น่าจะเป็นเซตชุดนี้แหละที่แบบเหมือนเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนของพี่ก็คือพี่หวีแบบจะตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ไงเป็นผู้เล่นสองสองสองก็คือแบบเออให้มันมีหน้าทองหน้าทองทองอยู่คาอะไรแบบเนี้ยโอเคใส่รองเท้าเอาเป็นคู่นี้ก็แล้วกันนะแล้วก็ปรับเป็นสีดำพี่จำไม่ได้ว่าว่ามันสีอะไร <laughs> จำไม่ได้ว่ารองเท้าในโกโกวาเขาใส่สีอะไรน่าจะสีขาวมั้งแต่ว่าเราแต่งสีดำไปก็แล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้มันแบบดึงดูดจนเกินไปแต่ตอนนี้ท้องต่ำมากน่าจะท้องผู้ชายหรือว่าไม่ก็ท้องแฝด <laughs> โอเคเราอยากให้มันแบบสูงขึ้นอีกนิดนึงอ่ะทุกคนเราจะเลือกเป็นอะไรดีให้มาช่วยในการที่แบบให้ท้องเขาดูแบบสูงขึ้นเป็นกวางได้ไหมไม่ได้ ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ไหนขอลองดูซิไม่น่าได้นะโอเคต่อไปเอาเป็นเอ่อมีอะไรอีกบ้างอ่ะมีอุ๊ยนี่ไงตุ๊กตาได้อู้ อู้อันนี้เหมือนอุ้มเด็ก อุ้ย อันนี้ก็พอได้อุ้ยอืมท่านี้ท้องต่ำมากอุ้ยท่าเนี้ยได้อยู่นะแต่แบบเหมือนท้องเบี้ยวอ่ะทุกคนท้องมันเบี้ยวอ่ะ ไม่ไม่น่า work ปะ โอ้ท่านี้มันอุ้ยแต่ท่าเนี้ยเหมือนอุ้มเด็กเลยอ่ะ เหมือนอุ้มเด็กตัวกลมๆ <laughs> ตัวอุ้มเด็กแบบตัวอ้วนเออตัวอ้วน ท่านี้ก็ไม่ได้อ่ะทุกคนคือตุ๊กตามันเด่นเกินอ่ะโอเคเอาออกก่อนแล้วกันนะคะไหนดูซิมีอะไรอีกบ้างแมวไหมอุ้ยเฮ้ยได้เลยคือถ้าไม่ข้ามแบบมองข้ามหัวแมวอ่ะทุกคนลองมองข้ามหัวแมวอ่ะคือมันได้เลยนะคือมันแอบเบี้ยวนิดนึงแหละแต่มันได้นะเนี่ยในขอลองดูซิปรับเป็นสีนี้ให้หมดได้ไหมไม่ได้เนาะหัวแมวมันแบบเออท้องมันเบี้ยวโอ้โหอันนี้ยิ่งไม่ได้เลย <laughs> อันนี้แมวตัวบักเอกมากโอเคเลยไม่ได้อ่ะหรือว่าเราจะแบบแค่ถือฟักทองก็พอปะถือฟักทองก็พอก็น่าจะโอเคแล้วนะหรือว่ามันมีอะไรอีกไหนดูซิอุ๊ยนี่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 โอ้ my god ไหนดูซิอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่าไหนดีทุกคนอุ๊ยอันนี้อันนี้เหมือนอันนั้นเลยอุ๊ยอันนี้ดีสุดอันนี้แบบแบบแบบจับท้องด้านหน้าทุกคนจับด้านหน้าแต่คือแบบอาจจะเหน็บตุ๊กตาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ลูกตอนเกิดโอ้โอ้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะทุกคน <laughs> โอเคได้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 เฮ้ยเลิศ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 อันนี้ได้อันนี้ซื้ออันนี้ปังโอ้โหเลิศเลิศเลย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 วิเดี๋ยวนะเราลืมเราลืมเราลืมเสื้อด้านในทุกคนเสื้อด้านในเดี๋ยวเสื้อด้านในมันต้องเป็นสีขาวอันนี้ได้ไหมอันนี้เออโอ้โหลนลนลนไปหมดละสีขาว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 ไม่ได้อะมันไม่เนียนอะเอาไงดีโอเคโอเคมันมันเหลือแค่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามโอเคไม่ใส่กันแล้วกันทุกคนโอเคเอาแค่เดียวแหละ
และนี่ก็คือเวที Squid Game มาคนแรกนะคะมากับทีมผู้คุม
โอ้โหเอาไปเลยค่ะห้าดาวผู้คุมคนนี้แซ่บเวอร์เฮ้ยคนนี้คือนึกถึงผู้เล่นที่แบบที่ที่แซ่บๆอะทุกคนที่แซ่บแซ่บแซ่บๆตอนแรกๆอะ <laughs> เออให้ห้าดาวไปเลยนึกถึงเออดูแล้วนึกถึงดูแบบแซ่บดูสวยอะดูปังเอ้ยอันนี้ปังนะมีความแบบสีแดงๆตามเสื้อเอ๊ะโดนอะไรมาหรือเปล่าโดนอะไรมาหรือเปล่าโอ้ให้ไปเลยห้าดาว
และนี่ก็คือผู้เล่นสองสองสอง
ผู้เล่นที่แบบตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ทุกคนดูสิดูสิดูสิเลิศนะคือเขาแบบเออตั้งครรภ์อยู่ไงก็ขยับได้แค่นี้ค่ะ
โกโกวาโกชื่อพี่วีสวยที่สุด
<laughs> โอ้ยคือกระโปรงตัวนี้หาจากไหนอะพี่หาไม่เจอเลยอะทุกคนไปเอามาจากไหนบอกพี่ที
และผู้ชนะในทีม Squid Game นั่นก็คือ
อุ๊ยปังปังนะปังนะปังทุกคนเลยโอเคค่ะทุกๆคนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หวีด้วยนะคะฝากคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะอยากให้ทำเกมอะไรหรือแมปอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับวันนี้พี่หวีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe นะ